ครับผมสวัสดีครับผม วันนี้ก็รับอีกหนึ่งคันนะครับผม ตอนนี้มาด้วยอาการ อ่าข้างใน ลมไม่ออก แต่ลมออกแต่ว่าเบา ลูกค้าแจ้งงั้นนะครับผม แอร์ก็เย็นปกติครับ ก็เลยแจ้งลูกค้าว่าต้อง รื้อตู้มาล้าง ก็ดูกรองแอร์ครับ สภาพกรองแอร์ก็ไม่เคยเปลี่ยนนะ นี่เลย ตอนนี้ก็กำลังไล่รื้อ คอนโซล ครับ ก็ตู้ดูสภาพตู้ ก็ถือว่าสะอาดนะแต่ก็ต้องดูอีกฝั่งหนึ่งตัวนี้ฝั่งให้ ดูครับ ก็ลูกค้าก็แจ้งว่าเคยล้างมาทีหนึ่ง ไม่เคยเปลี่ยนตู้มาทีหนึ่ง ครับแล้วก็ดูใบ blower แอร์ตัวนี้ก็จะล้างให้ใหม่ ครับมีแต่ฝุ่นครับ ก็กำลังถอดรื้อต้องรื้อคอนโซลครับถึงจะออกได้นะครับผม โอเคครับ ครับ ตู้แอร์ก็ออกเรียบร้อย ก็สภาพก็ถือว่า ไม่ผุ แล้วก็ไม่ค่อยตันครับผมเนี่ยดูก็ส่องเห็น นะครับ แล้วก็ล้างให้ลูกค้าครับ แล้วก็จะมีคราบน้ำมัน คราบมีคราบน้ำมันคอมรั่วอยู่แล้วก็ดูเขาใส่น็อตมานะครับ น็อตยาวก็ลอง น็อตเบอร์สิบสองมาครับดูดูสีน็อต ตัวนี้ก็เปลี่ยนจะเปลี่ยนน็อตให้ก็เปลี่ยนโอลิงใหม่ แล้วก็ล้าง ครับล้างแล้วก็อาจเช็ครั่วอีกทีหนึ่ง ว่าตู้รั่วไหมนะครับ โอเคครับ
สายรัด
blower แอร์ แล้วก็จะล้างฝุ่นให้ครับนี่ ดำ พวกนี้ ลูกค้าที่เขารื้อมา ฝุ่นเยอะครับตัวนี้ก็ทำให้ มีกลิ่นในรถ พวกนี้จะล้างให้หมดครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับงานรื้อ นะครับ ดูคราบดำๆ ครับ เริ่มกัดละ ลองนะ ใช้น้ำยาล้างครับ แล้วก็มาใช้ น้ำแรงดันฉีด ออก เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยไปสักพักหนึ่งแล้วก็ blower แล้วก็จะล้างให้ครับอ่าดู ครับ โอเคครับ ผมตู้แอร์ก็ ล้างให้ใหม่เรียบร้อยครับ นี่เลย ครับ แอร์ ก็ขาวๆแล้วก็ใบ blower ก็ล้างใหม่เรียบร้อย ใช้น้ำแรงดันฉีด ครับตัวนี้ด้วยตัวนี้ก็ใช้น้ำยาล้าง ฉีดออกครับ ก็ไล่เปลี่ยน O-ring ครับ นี่เลย O-ring สี่ตัวตัวนี้วาล์วอยู่ในวาล์วสอง ก็อยู่นี่ท่อ ครับแล้วก็ข้างนอกอีกครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ประกอบ ครับ เพราะว่าตู้เช็คแล้วก็ไม่รั่วครับ ประกอบ ตู้ก็สภาพดีอยู่ครับก็ไม่ผุไม่อะไร อ่าตัวไหนคีบตัวไหนที่ล้มพวกนี้เดี๋ยว ไอ้ ไล่เก็บให้ครับผม จะได้ลมแรงๆจะได้ไม่ตันครับ ครับงานล้างตู้แอร์ ALTIS ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เติมน้ำยาแอร์แล้วก็มีเพิ่มเติมก็เปลี่ยนท่อ power เส้นหนึ่งรั่วนะครับผมตอนนี้ก็เสร็จ แล้วครับแอร์ก็เย็นแล้วครับ ข้างในก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับก็กำลังสตาร์ทลอง ครับ แอร์เย็นครับ แอร์เย็นปกติแล้วครับผม ก็เดี๋ยวออกลองวิ่งครับผม ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่วิภาวดีออโต้นะครับผม นี่เลยครับปากซอยวิภาวดียี่สิบแปดเลยครับติดถนนใหญ่เลยครับผม เดี๋ยวเข้ามาก็เจอเลยนะครับผมโอเคครับผม ก็สวัสดีครับ